ประเทศไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร ของดีมีอยู่ทุกจังหวัด ขึ้นเหนือรอบนี้ เราจะพาไปดูของดีเมืองพะเยา พะเยา พะเยา 1 ผ้าทอไทยลื้อ เป็นผ้าทอที่ทำจากฝ้ายที่มีคุณสมบัติพิเศษ ใส่ได้ทุกฤดูมีมาก่อนผ้าแอริซึม 2 ปลาส้มพะเยา ไม่ใช่ปลารสส้มแต่เป็นการถนอมอาหารด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ 3. ลิ้นจี่ ใครๆก็คงเคยกิน ดิฉันขอข้ามข้อนี้ไปเลยนะคะ เพราะอีกข้อพีคกว่าแน่นอนค่ะ
การเรี่ยไรบริจาคหรือการขออุปกรณ์นู้นอุปกรณ์นี้โดยไม่ผ่านออกจากปากผม ถือว่าไม่จริงทุกเรื่องยืนยันแค่นี้
4. ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบันของเมืองพะเยา ขวัญใจชาวไทยและต่างชาติจากเหตุการณ์ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โดนเด้ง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 มาจากจังหวัดเชียงราย เพราะไปทำผลงานไม่เข้าตากรรมการเนื่องจากท่านไม่ยอมเซ็นอนุมัติโครงการที่มีพิรุธมากกว่า 20 โครงการ ยกตัวอย่างเช่น โครงการก่อสร้างอนุสาวรีย์พญามังราย ที่จะไปสร้างบนเกาะกลางแม่น้ำกก งบประมาณถึง 32 ล้านบาท พอท่านผู้ว่าทำงานตรงฉิน รางวัลที่ท่านได้รับคือการโดนสั่งเด้ง เด้ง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  แต่ท่านก็ไม่เสียใจ ท่านกล่าวอำลาตำแหน่งที่เก่าไว้ว่า ผมยอมไปที่ไหนก็ได้แต่ผมจะไม่ยอมเซ็นโครงการที่ผิด ช่างคมคายและรู้กาลเทศะมากกว่า
เนี่ยต้องรู้นะเนี่ยนะ รู้ไหมเนี่ยที่นายกพูดเนี่ย
ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวพะเยามาณที่นี้ด้วย ประเทศไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร ขอทิ้งท้ายวันนี้ไปด้วยคำขวัญประจำจังหวัดพะเยา กว๊านพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัม แอนด์เวลคั่มผู้ว่าณรงค์ศักดิ์